เรารู้ศัพท์ ท่องศัพท์กันมาเยอะแล้ว อ่านกันมาเยอะแล้ว ก้าวต่อไป แค่ฝึก ฝึกสร้างประโยค ฝึกพูด ฝึกเขียนด้วยตนเอง คิดหาคำศัพท์ใกล้ตัว และประโยคที่คิดว่าเราต้องใช้ อาจจะฝึกแบบที่ครูพาฝึกก็ได้ ดังนี้ครับ ฝึกแต่งประโยคจากศัพท์คำพ้อง ฉันเสร็จแล้ว I finish. I read. ฉันอ่าน ฉันหว่าน I sow. ฉันโมโห I get angry. I agree. ฉันเห็นด้วย ฉันเริ่มป่วย I get sick. ฉันหลีกเลี่ยง I avoid. I make noise. ฉันทำเสียงดัง ฉันหวัง I hope. ฉันคาดหวัง I expect. I beg. ฉันขอ ฉันฮอ I rap. ฉันแอบซ่อน I hide. ฉันไหว้อธิษฐาน I pray. ฉันเตร็ดเตร่ I hang out. I go out. ฉันไปข้างนอก ฉันลาออก I resign. I decide. ฉันตัดสินใจ ฉันเปลี่ยนใจ I change mind. I arrive. ฉันมาถึง ฉันคิดถึง I miss. I kiss. ฉันจูบ ฉันสูบบุหรี่ I smoke. ฉันโกหก I lie. ฉันมาสาย I come late. I bet. ฉันพนัน ฉันฝัน I dream. ฉันอิ่ม I get full. ฉันมองดู I look. I book. ฉันจอง ฉันลอง I try. ฉันท้าทาย I challenge. I change. ฉันเปลี่ยน ฉันเรียน I study. I bully. ฉันกลั่นแกล้ง ฉันแบ่งปัน I share. I dare. ฉันกล้า ฉันค้นหา I seek. I fix. ฉันซ่อม ฉันยอมรับ I accept. ฉันบาดเจ็บ I get hurt. I flirt. ฉันตด ฉันบด I grind. I hide. ฉันซ่อน ฉันสอน I teach. ฉันกรีดร้อง I scream. I swim. ฉันว่ายน้ำ ฉันจำได้ I remember. I recall. ฉันนึกออก ฉันคัดลอก I copy. I take a pee. ฉันปัสสาวะ ฉันอุจจาระ I take a poo. ฉันอาศัยอยู่ I stay. I obey. ฉันเชื่อฟัง ฉันฟัง I listen. ฉันฝ่าฝืน I disobey. I play. ฉันเล่น ฉันเป็นตัวแทน I represent.
I blend ฉันผสม ฉันชื่นชม I admire I advise ฉันแจ้ง ฉันแข่ง I compete. I raise hand ฉันยกมือ ฉันถือ I carry. ฉันทาสี I paint. ฉันเน้น I repeat. I treat you ฉันเลี้ยงข้าวคุณ ฉันทำบุญ I make merit. ฉันทำทาน I donate. I try my best. ฉันพยายามเต็มที่